สวัสดีครับ การเตรียมดินถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการปลูกต้นไม้ ในพื้นที่โครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทั้งนี้เพื่อให้ต้นไม้ทุกต้นเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ จากความแห้งแล้งของพื้นที่กอบกับการสัญจรระหว่างการก่อสร้าง ส่งผลให้ดินมีสภาพที่แข็งและเป็นฝุ่น ดังนั้นในการปลูกต้นไม้แต่ละต้น จะต้องนำดินที่สมบูรณ์จากที่อื่นมาผสมลงไป รวมทั้งต้องทำการพรวนดินให้กว้าง และมีลักษณะเป็นแอ่ง เพื่อให้น้ำค่อยๆซึมลงไปถึงรากได้ การปลูกต้นไม้ในสภาพเป็นดินทรายแข็งเช่นนี้ จะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งรดน้ำพรวนดิน และใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้รากของต้นไม้สามารถแผ่ขยาย และเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์